สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อย เสียงว่าจะจมาแล้วครับบ่าวเต๋อคนซื่อครับ รายการเว่านัวหัวม่วนครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะตลาดหลักสองสปปลาวนะครับไปเบิ่งบรรยากาศการค้าการขายทางฝั่งสปปลาวนะครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมอยู่นะครับเด้อบ่ว่าจะอยู่ประเทศใดก็ตามครับอย่าลืมกด Subscribe และก็กดติดตามให้บ่าวเต๋อด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวเต๋อแน่เดี๋ยวเจอกันครับตลาดหลักสองครับอีกมุมหนึ่งอีกโซนหนึ่งจุดจวดจวดจวดขายดีปะ
ได้ขายอยู่
ไม่ขายเรื่อยๆเนาะสงช่วงสงกรานต์ขายดีปะพอได้ขายพอได้ขาย
พอลงเพลงจวดเจ้านี่เนาะ
แม่ละมันดังวะแห้งเปิดดังแห้งดัง <laughs>
ตามเจ้าฟังเสียงเจ้าม่วนเหรอ
ม่วนอยู่เนาะโอ้ยขอบใจเด้ออันนี้เขาไปเฮ็ดหยังกินเนอะ
คนเวียดนะเขากินกับ
บ่
อาหารเวียด
โอ้อาหารเวียดอืมหมดหมดไต่แขนเจ้าหั่น <laughs> หมดไต่แขนเจ้าฮะตลาดหลักสองเนาะมื้ออื่นมื้ออื่นเด้อมื้ออื่นเด้อมื้ออื่นสิมอบเพลงให้เด้อเออมื้ออื่นมื้ออื่นสิมอบให้มื้ออื่นสิบอกว่าสิมอบให้พ่อเฒ่านี่เด้อ <laughs> เออจวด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 
อีพ่อแล้วไงถาม ถามแล้วลูกหาปลงปงเป้งจวดเป็นหยังเหรอวะ
แม่นบ่
เออ
เดี๋ยวเสียใบมาแลกลูกเสือลูกสาวเรานี่แหละเฮ้
เขามาหลายๆเลยรับส่งยังไม่ขายดี
แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้วเดี๋ยวมื้อมื้ออื่นมื้ออื่นสิมอบเพลงให้เด้อเปิดขายจักโมงหามื้ออื่นเจ็ดโมงเช้าก็ขายแล้วบ่โอ้ได้การได้การได้การมื้ออื่นนี่
ได้ทันเจ้าเอาอยู่ดอก
เออได้การมื้ออื่นนี่
พังตลอดจนตู้เพ่เราบ่ได้พัง
ฮ่าฮ่า
พังอันนั้นรถเอาเดี๋ยวนี้
เออ แม่นบ่
เข้ารถแล้วพังในรถแล้วเพิ่น
เออ
แห่ฮอดบ้าน เปล่ามักขนาด
มักขนาดวะ รายการบ่าวเตอนี่
จะซื้อเท่าไหร่
จวดจวดเด้
ซื้ออย่างเอ้ยไปไป
โอ้มันปลาอิหยังอันนี้
ปลาจีนได้
ปลาจีนบ่นี่
แม่มันทำมาอยู่ลาว
โอ้มึงก็มาอยู่ไกลเนาะ
เออมันมาอยู่ลาว
เออ
ค่อยกับว่าว่าจะถามมันอยู่
มาอยู่ลาวแล้วก็หน้าอยากเป็นจังซี่เนาะอืมตากันยังฮิปคือเก่าอยู่ เอ้ย
ปลานางเขาบอกเจ็ดขีดเลย
โลเท่าไหร่
เจ็ดขีดอะไรเลยซื้อกับเจ็ด
อันนี้จะอันนี้จักบาทนี่เจ็ดกินจักจักกีบ
ตัวจริงกับตัว
สองหมื่น
เอาแปดสิบก็ได้เอา
แปดพัน แปดแปดเจ็ดห้าสิบหก
โอ้ยไปกันใหญ่เลยบัดนี้ข่อยให้งงไปเต็กเลยบัดนี้แปดเจ็ดห้าสิบหกอีกบัดนี้ เออ
ห้าสิบห้าพัน
<laughs>
นาทีตื้อไม่ค่อยอีกฮะ
โลมีน้ำกินหลายได้เห็นแล้วซื้อไว้ซื้อได้ดิ
นั่นเด้เจ้าก็ได้
คันว่าแปดสิบเนี่ยเขาเอาแต่โดน
สำพ่อเจ้าอ้วนเนาะเจ้ากินแต่ปลา
เขามากินป่าไหม
เจ้าเราอ้วนอ้วน <laughs> หัวสะดอกเว้ย เอ๊ะ ข่อยก็อยากหัวแล้วข่อยก็ได้
โอ้ไข่เลยร้านนี้
ข่อยมักกินปลาเราอะฮะแม่นความเรา
จะมากินป่าคือเจ้าแม่กินค่อยแม่จะบุอ้วนคือค่อย
เนาะ
เจ้าละกินเนี้ยเจ้า
ถ้าว่าข่อยละจ้อยเอาจ้อยเอาเจ้าบัดอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น
เจ้าละกินหมูเจ้ากันท่านแหละค่อยกินนะ
<laughs> เออ
ทูทะเล
มาดูน้ำของ
ซื้อเห็ดมันซื้อเห็ดมันสดเลยซื้อเสร็จแต่บุกเลย
อืมมีคน
ป่า
มีคนกินน้ำอยู่ปะล่ะ
นี่
ถ้าโมมี่สิไปกินน้ำเด้อ
ขอบใจบอกว่ากินมันแพง
เฮ้ เหมาะโอ้ย
เจ้าเอาความจริงวาลินนะเข้าใจเด้อ
เออ
มันแพงไปกินมากกว่า
พอดีเสียซอยเครื่องหนึ่งไป
ตัวก็ผู้บ่าวยอกตัวแค่ร้าน
ฮะ เอาแตงโมวะได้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  โอ้อัดเสียงหัว เยี่ยนครับปลาไหล เกียดปลาไหลสดน้ำแกง ได้การแล้วแล้ว สำหรับพอเฒ่าแล้วบ่ได้ยากได้บ่มีอย่างยากได้คันพอเฒ่านะฮะ
เฮ้ยนี่จ้องเล็บ
บ่เว้าบ่ติงแท้นี่เนี่ยตั้งมกตั้งใจแท้เนาะ
ยัด
ย่านกล้องอีกบาทนี่โอ้ยคักขนาดเลย ตลาดหลักสองครับเป็นตลาดหลักสองอีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งบ่าวเตอไปฝั่งทางบุญมาแล้ว พอความมาฝั่งทางพี่มีเครื่องมีของขายอีกแล้วก็มีป่านะครับ ป่าให้เราได้เลือกหลายพอสมควรเลย โดยเฉพาะแม่ค้ามีแต่ผู้หน้าตาดีๆ นะครับบ่ได้เน้นขายเครื่องบันไดครับเน้นงามครับผม ตลาดฝั่งทางพี่ <laughs> ตลาดฝั่งทางพี่เน้นงามครับ บ่ได้เน้นขายเครื่องนะครับเด้อ ปลาเพิ่นก็มีแต่ตัวสดๆใหม่ๆ เนาะ โดยเฉพาะคนหู้ใจผมครับนี่ พี่น้องเบิ่งไว้โลดเด้อ <laughs> ผู้นี้ล่ะครับ โอ้ยบ่ฮอดกันละ <laughs> เออ เออ ได้ลูกใส่แล้ว นี่ ท่านมาซื้อตลาดมาซื้อเครื่อง ตลาดหลักสองนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาทางในอีกเด้อ อันนี้ห้านอย่างนะ ซื้อห้านอย่างนะ ซื้อห้านอย่างไหนนะ ห้านขายผักครับพี่น้อง <laughs> ห้านขายผัก มื้ออื่นครับ มื้ออื่น มื้ออื่น เดี๋ยวบ่าวเต๋อสิมอบเพลงให้พ่อเฒ่าครับ เออ แต่คนนี้ล่ะเด้อนี่เด้อ จองเด้ออีพ่อเด้อ ฮะ เอากระจองไว้ซะก่อนแหละเนาะ เนี่ยแต่เราบ่มักคนตุ้ยวะเบิ่งหุ่นแล้วเนี่ยก่อน <laughs> หอยอีหยังครับนี่ อืมเป็นไงเป็นตะกินนี่มึงปลาแล้วเนี่ยก่อนแปลกประหลาดแท้นี่นะ ปลาปากแหลม อืม ปลาปากแหลมแล้วบ่พอครับนี่ก็ยังเป็นปลาแปลกๆอืมมีปลาแปลกๆอีกสองตัวจักปลาหยังนี่ ปลานี่ก็เป็นตาจากหัวบางหน้ามันนี่กุลุยกุลุยอยู่นะ เออ ห้านาทีห้านาที <laughs> ขนมกล่องครับอันนี้ บ่เป็นขนมครกแล้วเอาออกจากครกแล้ว <laughs> อืม อะไรครับน่ะได้หยังไปกินเนาะมื้อนี้ เออ โอ้หน่อไม้กำลังหลายช่วงนี้
ฝนตกมาเช้านี่ออก
ฝนตกหน่อไม้ออกเลยเนาะ
เออ ออกดีนะ
บ่แม่นแต่ปลาเด้อครับเด้อคันฝนตกนี่หน่อไม้ก็ออกครับพี่น้องเอ้ย
เออ
เออ
ออกนี่นอนจะลุกจากลุก
บ่ออกแต่ผัว คันฝนตกแล้วบ่อยากออกจากเรือน
เออแม่นความ
ขี้คร้านครับ
เออ
<laughs> เอาเชิญตามสบายเด้อ นี่ครับ อาหารบ้านเฮาครับ อาหาร แนวอยู่แนวกินมาเลือกเอาโลดนี่
ไปชิมผมเบ้ย
โอ้ปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อยแม่นบ่
แม่นนี่เด้
โอ้ โอ้ใส่ยกขึ้นมึงนี่ อ๋อคือว่าตัวใหญ่แท้นี่ฮะ ไปได้มาได้ใดนี่
เขาขุดเอา ขุดเอาน้ำห้วยน้ำแห้ง
โอ้ย ถ้าเป็นบ้านข่อยแล้วเขาบ่กล้ากินเด้เขาย้านมันใหญ่ ย่านมันเป็นเอี้ยนผีเขาวะไทบ้านข่อยน่ะสร้างเป็นอันนั้น เออ คันบ่าวเตอสิกินหมด มีอีกบ่พู้นแหล้ว โอ้มันเขียดหยังมาเขียวแท้บัดนี้
มันเขียนหลังเขียว
เออ เป็นตาอยากหัวนี่เขียดนี่ เขียดเขียวๆกินเป็นเนาะเออได้การเนื้อมันก็หลายคือกันเด้
ใบเช่าแม่แปะ
ขามันยังยาวเนาะ
ข้างหลังค่ะใบเช่า
โอ้ยรวยแท้นี่หึยายแม่นี่รวยเนาะเงินหลายกว่าหมู่บ่าวเตอยังบ่ได้หลายเท่าเลาซ้ำสดอีหลีปลานี่ครับยังอ้าปากพะงาบๆอยู่เดะนี่
จักเขียนโอ้ยบ่เขียน
อืมสดคักสดแน่ปลาเราหั้นเดะนั่นตีงอยู่หั้นเดะหั้นเดะหั้นเดะ
สดแต่ป่านะ
ฮะคนเดะคนบ่สดบ่โอ้ยสร้างเว้าแท้เฮ้ย
เว้าความจริงเลยคนบ่สุด
บ้างามปานนั้นล่ะเนาะ
เออ
คนก็งาม
เออน่ะ
หั้น
งามแต่บ่สด
ปลาเลาน่ะอวยซวยอยู่หั้นน่ะ
สดแต่บ่สด
อืมแสดงว่าหากะตายนี่
อืม
มันยังอวยซวยอยู่เนาะ
อ่าก็ตาย
อันนี้ปลาหลดเนาะ
แม่นนะ
ปลาหลดนะครับนี่ปลาหลดปลาหลดปลาหลดเป็นกองๆแล้วอันนี้ปลาอิหยังครับนี่ปลาซิว
ปลาซิว
ปลาซิวแล้วก็ปลาเข็งโอ้ปลาเข็งอยู่นี่เป็นยาวๆจังซี้เนาะเป็นยาวๆคือจั่งเม็ดข้าวนี่เขียดเขียวครับอยากลองซื้อไปกินเบิ่งเด้เขียดเขียวๆนี่บ่มีคนเฮ็ดให้กินนะต้องหาแม่บ้านซะก่อนต้องหาเอาเมียซะก่อนเด้พี่น้องเอ้ยต้องหาเอาเมียซะก่อนจั่งสิได้มีคนเฮ็ดให้กินอันนี้สิเป็นหลังตลาดครับพี่น้องหลังตลาดนี้ไปนี่ก็สิมีผักมีหมูมีหลายสิ่งหลายอย่างล่ะน่าสนใจอย่าลืมนะครับเด้อผู้ใดที่บ่เคยมาตลาดหลักสองครับมาโลดนะครับมาโลดเข้ามาทางในนี่นะครับทั้งสองฝั่งมีสองฝั่งนะครับมีสองฝั่งเพื่อว่าอยากได้ผักอยากได้ปลานะครับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับตลาดหลักสองเนาะนี่คือบรรยากาศตลาดหลักสองครับพี่น้องเอาไปนี่ก็เป็นผักเป็นหยังล่ะครับเนาะอืมสังเกตว่าคนสิมักอาหารสดๆโอ้คนได้ตุกน้ำเมื่อแบกตุกน้ำเมื่อได้คักเลยนี่
บางบาง
ได้ตุกน้ำเมื่อเนาะโอ้เออเอามาขายอย่างนี้
พันเลยบ่
หมานหมานเบิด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 
เบิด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 
มานเบิดมานเบิด
เบิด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  ให้ซ้อมเบิ่งเด้อคันยามฝนฮะ หน่อไม้ก็ออกดีปลาก็ออกดี บ่ออกแต่ผัวเฮาละ
บ่ให้ออกเขาจะออกก็ได้
เออคันฝนตกก็บ่ได้ออกไปไสละ
อยากออกก็ยังบ่ให้ออก
อะ <laughs> โอ้มันหยังมันคือคุยกันม่วนแท้นี่ เออม่วนเนาะว่าเขาคุยกันหยังกันอันนี้คือมาม่วนแท้ เอากลองมาตีใส่นึกว่าเฮ้ย กลับมาอีกแล้วครับกลับมาหม้องเก่าอีกแล้วครับนี่พี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดแบบใดครับ อืม จักสิเฮ็ดแบบใดวนมาหม้องเก่าอีกแล้วครับอืม มาซอยขายได้ได้ๆซะเนาะของพ่อเฒ่าเนาะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยผักสดๆเด้อ อ่า อันนี้ก็จะเป็น เครื่อง อันนี้จะเป็นของ ที่ของใช้ครับอันนี้ เป็นของใช้ของสอยครับปุ๊ ครบไปเลยถ้วยจาน ซ้อน เออบ่าวเตอสิซื้อซ้อนเมื่อ จักแล้วบัดนี้ เพราะว่ามื้อนั้นว่าจะได้ซ้อนเมื่อครับพี่น้อง เบิ่งซ้อนก่อน ซ้อนคันยาวๆอะนะ มีบ่น้อ ซ้อนที่อันมันเป็น คันยาวๆอะนะ ที่ปลายมันแหลมๆตรงนี้นะ มีบ่
ฮะ
ซ้อนที่ก้นมันแหลมๆฟิต
ซ้อนบ่ ตัวนั้นยังบ่ยาวบ่
บ่แม่นเนาะ เป็นบ่วงแบบนี้ล่ะ
ชูหลายก็เจ้าก็มาเอามีแต่หมดนี้หมดนี่แหละ เขามาแต่เอาแต่หมดนี้หมดสิปันพอ
นี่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 
เขาแบบแบบนี้เลย
เออจักจักเท่าใดนี่
สามสิบบาท
สามสิบบาทเนาะ
โดย
เอ่อเอาสองอัน
จ้ะ
เป็นหกสิบ โอ้คนละแบบเลย
มีพูดกันจริง
เอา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 แบบนี้นะ ที่ก้นมันเป็นแบบนี้นะ อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวไอซื้อซ้อนก่อนแป๊บหนึ่ง
โอเค
โอเค
แต่เจ้ามาพี่ละมีแตะมักในนี้แหละก็จะซื้อไปเยอะๆไปใช้
หกสิบบาท
โดยเข้าใจที่
คันคักแล้วสิมาเอาอีก
จ้ะ
สงสัยทำมาซื้ออีกแสดงว่าจะกินซ้อนไปนำนะ
ต้นใหญ่ไงบ่
เออซ้อนซ้อนก้นแหลมๆนะ
มาครับมาพอแล้วปะ
ห่อละสามสิบบาทไป
เอาพี่เลิฟเขา
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาบักพริกเราก่อนคืองามแท้บักพริกเรา
อยู่ไทยนี่ตาแท้เขาแต่นี้ บ้านเฮานี่เนาะ
โอ้เก่งเนาะถือเครื่องพร้อมถือลูกพร้อมเนาะ เออคนกำลัง ส่วนสั่นส่วนสั่นครับพี่น้อง ไปไป เมื่อก่อนเด้อแล้วสิมาใหม่เด้อ บอกพ่อหน่อยเด้อว่าขึ้นฮอด สิเขียนจดหมายมาลิ้นนำเราเด้อ ปะโลโปงเปง เออได้การ เอาไว้วะ อย่าลืมติดตามช่อง YouTube นำเด้อ
一样的，说了就是猪肉，
อืม
小猪。
เออเป็นขาเลยเนาะนี่เนาะ เป็นขาเป็นขาเลยเนาะครับเนาะ เอาเพศยังกินครับส่วนใหญ่นี่ ขามันนี่ โอ้โหคือสิแห่นดี สามปีก็บ่เบิด <laughs> โอ้ยของหวานนะนี่ ของหวานของหวาน อยู่นี่เขาฮ้องว่าหยังครับนี่
น้ำหวาน
น้ำหวานบ่
เจ้า
โอ้น้ำหวานเลย เมืองนครพนมห้องของหวานครับอยู่นี่ห้องน้ำหวานครับพี่น้อง แม่นความเราแล้วมันมีน้ำให้มันหวานเนาะ อืม
ก็ดึงเลยได้
โอ้ได้การได้การ
เอาตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ถั่วดำสิบพันนี่ละ